ครับวันนี้ก็จะพามาดู บลูเวิร์มนะครับ เห็นตัวฝอยๆแล้วไหมครับ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ ครับ วันนี้ก็ผมก็มาพลิกๆกองนะครับพลิกๆกองในบ่อ ให้เขากิน พร้อมๆกันนะครับเพราะว่าผมใส่เบดดิ้งไปหนาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะจับกลุ่มผสมพันธุ์กัน ความหนาแน่นนะครับ พลิกกองมาแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำราดนะครับ เขาก็จะเป็นมูลไส้เดือนทั้ง ทั้ง บ่อเลยพร้อมๆกันนะครับนี่ครับจับกลุ่มผสมพันธุ์ ประมาณกี่วันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะ เกือบเกือบสองอาทิตย์ นะครับ รวมกลุ่มกัน นี่ยังเปลี่ยนสภาพจากมูลวัวเป็นมูลไส้เดือนไม่หมดนะครับ เราจะต้องให้เวลาเขา ในการ กินในการปรับตัวในการเปลี่ยนมูลวัวให้เป็นมูลไส้เดือนเนี่ย อีก เดือนหนึ่งนะครับโดยประมาณถ้าผมดูนะครับ นี่เบดนี่มันค่อนข้างแห้งนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีลูกฝอย ตัวฝอยตัวเล็ก ตัวโตนะครับผม อยู่ด้วยกัน โอเคครับวันนี้ก็พามาดูว่า ใช้ได้หรือยังเป็นแบบไหนนะครับอันนี้คือเขากินไปแล้วส่วนหนึ่งนะเห็นไหมเขาจะเป็นแบบ ย่อยๆคุยๆหน่อย แต่ถ้าเป็นสภาพวัวนมสภาพมูลวัวนมเดิมๆแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ไม่ถูกกินเลยมันจะแข็งๆเป็นแบบปึกๆอะไรอย่างนี้นะครับสภาพเศษใบไม้ แต่อันนี้คือที่บลูเวิร์มเขาเริ่มกินไปบ้างแล้วนะครับ ร่วนเป็นผงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำราดให้เขาเซต ให้เขาเหมือนถ้ามันชื้นนะเขาจะกินง่ายครับ ถ้ามันเปียกมันชื้นนะเขาจะกินง่าย เดี๋ยวก็จะได้เป็นมูลไส้เดือน แบบนี้ อันนี้คือมูลบลูเวิร์ม อันนี้เตรียมแพ็คถุงรอจำหน่ายแล้วนะครับ ละเอียดเป็นผงอย่างนี้นะครับ ที่เห็นเป็นก้อนๆนี้ เราแค่ ขยี้เบาๆนะครับ เปลี่ยนสภาพอะครับ โดนน้ำไม่เซ็ตตัวนะครับ ไม่ไม่จับปึกแข็งนะครับ นี่คือจุดดีของมูลบลูเวิร์มนะครับ จุลินทรีย์มากกว่าสามร้อยชนิดนะครับ เอาไปทดแทนวัสดุปลูกได้เลยนะครับ ก็จะมีก้อนหินนิดนึงนะ นี่คือสภาพมูลไส้เดือนล้วนๆแล้วนะครับ โอเคครับ มีอะไรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ไม่ซื้อไม่หามาว่านะครับ ไม่ว่านะครับ มาสอบถามกันก่อนนะครับ ก่อนเลี้ยงเตรียมตัวยังไง จะเลี้ยงเตรียมตัวยังไง เตรียม bedding ยังไงนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ห้า นะครับผม โทรหาแมนได้เลยครับ